เฮือนรถจะสิฮักแต่ยังบ่ขึ้น ว่าเฮือนรถจะสิฮักแต่โยมยังบ่ขึ้นยังบ่ติง มันฮอดบ่ติงซ้ำ
ข้างหน้ามันบ่หมุน
มันซื่อๆอยู่
ข้างหน้ามันบ่หมุน
บ่ได้ดอก
ข้างหน้าบ่หมุนเลย
ทางหลังมันหมุนบ่สองแล้ว
เออข้างหน้ามันบ่ได้หมุน มันหมุนบ่ได้
มันหมุนบ่ได้เลย
เออ มันธรรมดา คือขาว่ะ กินอะไรวะ
อ้าว นบในแม่ขึ้นในแม่นบในยกมือใส่ด้วยกู จะบอกยังอย่าบอก
จะได้นั่นอยู่บ่
อันตรายเด้อ เบิ่งให้มันขึ้นสูงเนาะขึ้นเนาะ แล้วนี่พอได้นะเฮ้ย
บ่ได้นะโอ้ยอย่าจะไปว่าบ่ได้
เดี๋ยวสิได้นอนที่ได้
นำเด้
เสียได้อีกบัดนี้โธ่
ตาถ่ายด้วยตาถ่ายด้วย
บ่มีอันนั้นเนาะ แล้วหัวอะไรนี่วะฮะ แข็งแรงอยู่บ่ฮะ
ลักหัว
เออ แน่นอยู่บ่
เศร้า ก่อนเลย
ฮะ
บ่แน่นแข็งแรง
มันดอกเบิดบ่แฮง
มันบ่แน่นเนาะ
ว้า
จมลงจมลง
เจ้าคิดว่ายังสิขึ้นอยู่ติคันเจ้าบ่เอารถอันฟอร์ดมาดึงนะ
มันเบาอะโอ้ย
โอ้รถฟอร์ดมันดึงนี่หลักพันเลยเด้อ ก็จังสิมานี่
กระเทินได้นะ เอาเลยแต่เขามาดึง
เออ
เข้ามา
มันก็อยู่แล้วไก่เลือไก่มันก็ขีดพัน คันแดนถึงมืออันรถฟอร์ด
คันมันได้ขยับของผี
รถไฟลมอยู่พี่
มันหอบบ่ติงซะ
เดียวเนี่ย ไม่ได้ขึ้นที่อยู่ อันนี้อยู่บ้าน บ้านคำพระ คำพระ เออ เราบ่ค่อยถือ
กำลังทำพระกำลังทำพระ
รถขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ยแบตเสร็จยังเหลืออยู่เปอร์เซ็นต์เดียว น้องก็ให้อะ ลงเลย ทีนี้มันไอ้มาส่งใหม่ให้คนดังแนวนี่แหละมากระดังโลดเห็นบ่
อืม
ท่านว่าส่งแล้วเมื่อโลดกับแม่นว่า
ไปมีแต่ เมื่อนำกันแหละกับทีมรถไว้นี่เบิดเท่านั้นแหละ
ท่านมาส่งแล้วเมื่อโลดกับบ่ดังอีกเด้
เดี๋ยวบอกเด้อไปหนึ่งเข่าได้หัน มานั่งลอย เมื่อหนึ่งเข่าแล้ว ยัง มาอยู่นะแม่หลดนี่ มานะแม่มาสุกนะแม่ โมซูเฟอร์นี่บ่อยากยอมนะ <laughs> จังได้ก็สิแบบ เสียขึ้นให้ได้นะพี่น้อง ที่เฮาน่ะเบิ่งนี่บ่เลาะ บ่ได้ดอก น้ำไม่ต้องบกไวเลยฝนหยุดตกก็แม่นน้ำสิแห้งเลยนี่เหล็ก เก็บน้ำบ่ได้ เบิ่งดูในตีนนี่ก็ลงผักลงแหน่จนยังเลยเสียวอยู่
มีทางเดียวแหละ
คือตีนหลดมือน้ำเฮา
หารถลากมาลากเอา ต้องใส่รถฟอร์ดแหละ
รถฟอร์ดอย่างเดียว
ได้บ่ น้อยก็น้อยพะโล
ตีนเนี่ยมันตกให้หน้าแล้วมันลมไม่เตง จมลงจมลงจนคุ้ง
มีแห้งกับมันน้อยเนาะ
มาอยู่รถ เจ้ามาอยู่เจ้าว่าขึ้นบ่จัก
จักแล้ว
แล้วมึงดูฮะ เจ้าได้มัน นายอยู่บ่ เจ้าได้ครอบเจ้าที่อยู่บ่
แห้งแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางว่าบอกคนอยู่บ่
นางลอยแห้งแล้วนี่ยืนอยู่นี่ดูนางลอย ลอยเอ้ยหันมา ซี่ไปพุ่น นี่หันมาบัดนี้แล้วก็ซี่เบิ่งซี่สลดซี่สลด
ฮะ
เออเดี๋ยวเบิ่งกล้อง นางลอยวะ
ไปกินน้ำก่อน
เราบอกว่า
หัวก็ออกลอกแอกแรก
เลือดขี้ตุ่ม ขี้ตุ่มออกลอก
เขานะมันนะ
เฮ็ดได้บาทนี่บ่นางลอย เพิ่นให้ใส่ได้ จะเฮ็ดได้ เขาละมุนเราให้ใส่เราอะ บ่จัก บ่หยอกเพิ่น
ลุ้นลุ้นลุ้ ขึ้นได้จักสิ
แบกเมื่อเด้อนางลอยป่านนี้มาอีเจ้า แบกเมื่อไหวเด้ออย่ามันเสียแบกเมื่อได้ ได้อยู่บ่ ขี้ต้มจนว่า <laughs> ขี้ต้มจนว่าออกลอกอยู่ในหัว <laughs> เอา เบิ่งแหน่มันเท่าเข่าแล้วนะเห็นอยู่บ่ เว้ย มันแห้งเหยียบลงไปบาดนี่โอ้ย นางลอย เอา
อ้าว อ้าว
สองกกพูนนะ
อ้าว
เฮ็ดได้ก่อนบัดนี้เสียขึ้นอีกใช่บ่
อืม
สิลองอีกรอบหนึง
แม่น
โอ้
มัน
ย
ติดอันนั้นแหละว่ายักติด
มันชุดแล้ว บ่
ตัวหมุนนะติ้ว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  คุย แปด
ถ้าแม่เพิ่นมามันนี่ขึ้นมาจังหน่อยแล้วก็วิทย์เนาะอันนี้
อืม
แนวคันรถมันก็บักใหญ่ทางมันก็บักใหญ่ บ่จักลาย มานอนเฝ้าเด้อแมลง คณะเมื่อเบิดเด้อ
อืม
นี่แหละ
ปฏิหัว
<laughs>
เดี๋ยวก็แบกนะแล้วกับผัวจะเข้าไปไว้ใน
ได้เลย
ใส่ไม่ใส่เหรอ
ครับเดี๋ยวขึ้นนะ
เดี๋ยว เอานี่ก่อน เอาหนึ่ง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเพราะว่ารวมๆกัน
ลายเจ้า
เด้อเอา เห็นได้เลยมันขำมันมืดเลย
เฮา
เนาะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกียรติไม่โทษโทษอย่าไปมานพานให้เบียดอายุมันขวัญยืนเด้อผู้หลัก
ก็เบื่อสิฮอดเนาะ
ผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคน
ผู้ใหญ่ ทุกคู่ทุกคนให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกียรติมีโทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนไปทางใดให้มีช่วยเหือไปทางเนื้อช่วยเงินช่วยทองเด้อบ่าวสาว
โดย ที่รวบรวมกันเข้ามาหั่นละ
โดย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 
อิหยังอันนี้นางลอยคือเฮ็ดเนี่ย
เฮ็ดน้ำผัว
แปลว่าแนวใด
เวลาเว้าคือเว้าน้ำผัวนะจ๊ะ
ว้าว
บัดนบประเทศน้ำพัวได้เลยเห็ดยังคือกันอีก
เฮ็ดได้ไดนะน้องลอยเฮ็ดให้เบิ่งแน่
ให้แนวนี้
อันนี้
โอ้
เห็นได้ป่านี้มานอนเฝ้าแล้วว่าคือคอยเว้านะ
ดู
น่ะเลย
ได้กินน้ำ
นอนเผาทั้งรถทั้งไม้ได้บาดนี่
เข้าปากเลย
ดู
เจ้ามานอนก้นรถก็ได้
โอ้ย ฝนตก ฝนตก
ปล่อยลงนะสิเอาขึ้น
ฝนตกก็มันเห็นได้จ้ะไหมเจ้ายันไหมเสียเลย หน้าใหญ่นี่ตัวนี้เนาะแม่นบ่นางลอย
ฮะ
หน้าใหญ่เนาะ
ง่ายจัง
หน้าเท่าไรน้องลอยนะ
ใหญ่กว่าหน้านั่งลอย
แม่นบ่ใหญ่กว่าหน้าเจ้าบ่
โอเคพี่น้อง
ขี้มูกสิไหลแล้วน้องลอยนะ
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
โอเคเนาะพี่น้อง
กินแล้วยานะ
ยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวแล้วกินเด้อ
ดู
ค่ำคอยเลยนี่โอ้
ทำเลยเอ้ย
ไปโยอะไรมานะ
ตายเลย
โยใหม่
ตอนมันเลดหันมาได้ผสมไหม
ตอนมันแดด เนาะ
อันนี้คน
เมื่อวานนี่ก็บ่ตกเนาะ
ตกมาเลยไปส่ง มันสลุ
เจ้าคือบ่บอกข่อยเจ้าหูมันสิตก ข่อยสิบ่ได้มา
อ้าว
มึงดูในทางเมื่อข่อยก็ยากยากนี่
ยากเนาะ
โอ้ยข่อยนั่งรถเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพู้น
ยากอีก
เพื่อสิฮอด ว่ามันง่ายๆสิหาเขาจะมาดึงอีกบ่
ไม่จัก
หาพ้นมาอีกและบาดนี้ ป้าน้องมาเลยบาดนี้ ลูกจะอยู่น้ำไผ่
อยู่น้ำเอื้อย
อยู่น้ำเอื้อยเนาะ
ไม่ขึ้น
นี่นะผักกระแยงนี่นะเก็บไปใส่ ตบนี่งามๆนี่
ตายเร็วเด้
ใส่แล้วบ่
ดู
ยานางยันบ่นางลอย
ฮะ
แค่นี้ยานางจะเก็บอยู่ใส่
ยาน่ะ
แม่นเวลาจะแกงหน่อไม้
โอ้ยบ่มีหัดยานางยาแหนงนะ
บ่มียานางยาแนง
บ่มีคอยใส่มาที่แยงนี่ ตาม
เอาบ้านเจ้าได้บ่มีแต่น้ำโคกน้ำนะ
บ่มี
เออ
บ่มีบางเขา
มีแต่ซื้ออย่างเดียว
โดมีแต่ชื่อ มีตลาดหน่อยซื้อเอา
อ๋อ แต่หน่อยเสียง
มีซื้อ
อันดี
ตลาดน้อย
เฮ็ดได้บ้าน
แกได้ป่ะ
ลองคันเราไทยดึงนั่นลองขึ้นจักบาทหนึ่งหลายคนแล้วก็ลองโยกว่า
อ่ะอยากอีกลองอีกจักบาทหนึ่ง
เพื่อทางนี้มันบริคิดแล้วมันขึ้นใหม่ละ
นางลอยขึ้นไปโยมจักว่าขึ้นไปจัก <laughs>
อันนี้มันขึ้นอัน ใหม่เกิน2 เซน ไปขับหล่นสิโอ้ย
อืม
โลเต็มเหลอไหวเลย
อยากนอนแล้วรถนี่ไม่นอนไล่หมู
อืม <laughs> จักว่าแม่นบ่จักบ่ได้นอนหลายมื้อ จะขับลงไหนาเนาะ
มันอันนั้น ตกคุ้มมันขึ้นมันเองมันไหลลงเลย อย่างนึงมีเข่าข้างหน้ามันบอฐานะคือทางหลังข้างหลังเขาแนมสายกลัวได้ข้างหน้ากวางตวงบ่ได้ มันถอยนะมันแนมเห็นหลอกเด้
แกบ่ได้สิบ่แก
เออเดี๋ยวก่อน
มีเชือกวะมีเชือก
เออเชือกนี้
เชือกสนิทใหญ่
เอาดีไง นับนับได้ก็จริง
ลืมนับไม่เด้อเขาก็ได้เด้อ
อีหยังบัดนี้
สินับไม่ไว้ก่อน
เออนับรถแล้วนับรถ
นับรถไหนมาถามบ่รู้จักไปสังได้
จะนับแล้วบ่
เอาแล้วนับ
บ่จะนับแล้ว
36
นับเลยนับเลย
เจ้านับอีกได้
นับครบ36จะนับบ่เนาะ
มันบ่ครบ
เท่าไรนี่นะ นับได้ใช่บ่ มันคือไวแท้เออไปเบิ่งทางนั้น
ครบนะ
ครบนะ นางร้อยว่าครบนะ นับมองดูเจ้า
มันนำไป ไปครบนะ
10
ทั้งหมด36
นี่ก็ได้
หึ
ลืมเลย
อันนี้โอ้ย
จ้องลืมเลย
ลืมไว้ลืมว่าแท้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โต้อยู่นี่10โต้11
เสกใหม่พี่น้องเอ้ย
13 14 15 16 17 18 19 20 21
22
23
23 24 25
คนได้
นับแล้วบ่นอนอยู่เส้นเดียวนี่ ครบบ่ ห้อยไปแห้งได้หลายคือเก่าแล้วบัดนี้
36
36
36 โตว่ะ
36 โต้
ทั้งเบิดเท่าไหร่ก่อนล่ะ เออกะครบจ้ะ
เท่าไรล่ะ
36 ไหน
36
33
33
ขาดอีก3ตัวมันอยู่เห็นไหมนี่แหละมันอยู่พื้น
นับไหมนับไหม
33 36
มันอยู่พื้นจะนับ
ย่ามันทับกันนี่จะนับบ่ บ่จัก
มันขาดอยู่3อัน
3 3 4 5 6 7 8 9
นี่นับส่วนทางนี้ค่ะจะสินับจะนับไปทางนั้นจะงง
10 11 2 13 14
นับแล้วบ่ตัวส่วนตัวต่ำนี่
17 18 19 20 21
นี่ตัวนี้จะนับได้นี่
21 22
อืม
23 24 25
26
จะได้หลายได้หลายหรือได้น้อยมัน
เอาบาทนี้นะ34บางอย่าง33
มันนี่ขาดช่องมัน
อีกรอบ แล้วรถอะไรเก่งนับบาท
36 36ทั้งเบิดน่ะ
ก็ยังว่าระนับที่แรกนะ33ระนับเสือที่สอง34ยังบ่ครบอยู่
บอกคากนี่ได้บินอยู่นำข่อยนี่
จ่ายเงินบ่แห้งเนาะ จ่ายเงินแล้วซ้ำนี้จะ
ขาดไม้ที่5 เมตรห่าง16โตครบแล้วนับทีละอย่างก็ได้ ตัวนี้8เมตรนี่7โตนะเบิ่ง8เมตรตัวยาวหัน แล้วก็
นับแน่นอนแฮงบ่ครบสักเทื่อ
โอ้พี่พี่อยู่พี่
ฮันดี
พี่สองโต้พี่
ฮันดี
ไม่แล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
พี่อยู่พี่พี่
แม่นว่าน้องลอย คิดว่าแม่น
อย่าว่าบ่ แม่นลอก
อ๋อกันแน่กระดูก
เออจะรถไถมาดึงบ่บัด
ไม่มันอยู่นี่ขนาดเนี้ยขนาด
โอ้ยเรื่องไหน
ห้ามไว้มา
จำแล้วจะบนยกรถขึ้นไปเถื่อ
เจ้าหักบ่ครอบเจ้าที่ก่อน
ยังก็บ่ได้ฮอดเราสิขอบก็บ่มี
อ่า
มาหน้า5,000เพิ่นสิขอบ
โอ้
บ่แม่นค่อยสิกินเหล้า ถ้าค่อยจะกินค่อยซื้อมาเป็นลูกเลิศเรา ทำเหล้านี่ก็ซื้อเป็นกระตุกคันเขาจะกินนะ เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้กินเหล้า
อย่าแล้ว คอยเป็นคนดีแล้ว
เขาจะกินเขาซื้อเป็นกระตุกแล้วเรา
ที่จะรับรู้
คอยเป็นคนดีแล้ว
เฉยนะ
เออจังว่าแล้วปีอันขนาดแต่เดี๋ยวนี้นั่น
เหลียวเบิ่งนี้ที่
ยังบ่สำบายครับ
<laughs> โอ้ย
เบิ่งเขาสิเบิ่ง
บาดมันอยู่
เฉพาะมื้อนี้เนาะ
กัน
เฉพาะมื้อนี้บ่กิน มื้อหน้าบ่ฮู้
บ่ฮู้แล้ว
ใครอะนั่น
<laughs>
จำเจ้าของได้อยู่บ่
วิโก้คอยาวมาเลยพี่น้องเอ้ย สิมาดึงบาทนี่
เตียงนะเอา ว้ากระบะคอยาวมาเลย
เอาวิโก้คอยาว คอสั่นบ่ขึ้นเอาคอยาวบาทนี่
มาใกล้
กระบะคอยาวมาแล้ว
เนาะ
เขาดึงเจ้ากี้นี่ขึ้นแล้ว
ออกมาพี่ เอาเด้อ
ไปแล้ว
เออยืนอยู่นี่แหละ
คอยว้า
ดึงบ่ขึ้นเฮ็ดจังได
รถไทยดึงมาขึ้นแล้วก็จบ อืม อืม นี่ เบิ่งคือสิคล่องแคล่วอยู่เนาะคนขับนี่ก็ดิ
โทรไป โทรไปเขาก็บอกครับจ้า เขาเว่าได้มันก็ว่าแต่หนึ่งว่าทานโตโตเออ ว้ายหมอนี่คนใต้คืนบ่ เอา
ยังอีกนะ
บ่แล้ว
โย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 
เอาให้คนฟังก่อนให้คนฟังก่อน คอยสินับเด้อ
<laughs>
ถ้าคอยนับฮอตชามแล้วมันจะ
รับตลก
โอเคแล้ว
<laughs>
เอาเลย
ว่าตัวใดสิขึ้นตัวใดสิลงสิ
จังหวะเด้อ
ว่าอะไรนะ พอยาวหรือมันพอสั้นคือ
ให้ชุกแล้วเป็นยังหือเนาะ
จะอยากสุกอยากสุกข้างหน้าพุ่นแหละ
คอยพนันเลย
อ่า
คอยนับ
สุก
คอยนับข้างหน้าฮอตชามเราจะลุยโลด
<laughs> นะให้ขึ้นเด้อบาทนี่ โอ้ยหลุดเลยเสือกหลุดเสือกหลุด <laughs> เชี่ย
รถ
พอพอ โอ้ย เป็นหยังก็เอาโกยเลยนี่ก็ดี โลบ่ขึ้นก็เอาโกยเลย
ไปเบิ่ง ยามมากินปลา
ยังบ่ได้ปรุงอยู่
ย่าง
ไปแม่มันบ่ไหม้บ่แล้วป้า นางลอย ต้มปลาไว้แต่หูยังบ่เอาลงอยู่ โอ้ย ตื่นเต้นแห้งบ่ อ้าวบาทนี่ อย่าพาวทางนั้นยังบ่ได้ขึ้น อันนี้ อ้าว มึงดู เถอะ พี่นะพี่ บ่ได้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  บ่ได้ ห้อยบ่ติง ซื่อๆอยู่ ปานนั้นว่ารถเฮาสิเอามาดึงโอ้ย
ทุกเจ้าอยู่ข้างข้างนั้น ข้างพวกมันลง
ล็อกคางนั่นล็อกคางนั่น
มันเฮาบ่ได้ติงทำใด
สิอยู่เอาละ
ทิ้งทิ้ง มีวิธีเล็งอยู่
เออมีวิธีอยู่ซั่น มึงดูมันขวัดนะ รถไถ
เอารถคันนี้มา
ขนาดรถไถยังขวัดซำนี้ บ่ได้
เอารถขอบเอาไม่ได้ เอารถขอบไม่ได้
บ่ได้
ไป
มันเฮาบ่ติงซำหนา บ่ขึ้นดอก เบิ่งขนาดรถไถมันจะขวัดบ่ได้เว้า
จูบเนาะ
มันจูบมันจูบ
มันจูบมันเป็นทราย
เออมันจูบ
ว้าย มันบ่ขึ้นนะเสือโลดป้าโธ่ เสือโลดนะ มันบ่ได้ตีงเลยคันบ่ปอดอย่างเดียวนะ จังได๋เพิ่นก็เชื่อเมื่อให้ได้บ่
ไปไปยุ่งซอยหมอกัน
ไป ยุ่งไปยุ่ง
ไปอยู่ใส่ช่างหนาหูบ่ หลังไหลกันมาแล้ว เป็นไงมากินเบิดแล้ว ยัง จะหน่อยใจสิไข่ตื่มอีกแข่งคนนะ
จะเตี้ยงเข้าไปนี่นะเกาะลึงอ้อย
ไปแม่เมื่ออยู่เฮือน
ไว้สิ
หากับเป็นไข่ไว้มาแข่ง
อยู่กับไผ
อย่ามาเด้ออย่าเอาเด้อเพชรเลนนาเด้อ
แลหน้าบ่บาดนี้เอาอย่า แลหน้าออกเด้อ
เล็กเป็นบาทเด้อเจ้าเล็กเป็นบาทนะเด้อ
ออกเด้อนางลอย มันแห้งขวดลงขวดลงค่ะ
ไป พอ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  ครับ มันบ่ติ่งครับ
บ่ได้
บ่ได้ครับ
ตอนเขามาหลายคนเนี่ยลองดึงไป
มาเด้อนางลอย ลงมาอย่างไรจังหน่อยรถวิวขึ้นมาจะเช็ดได้ไหน ตีนหลังนะมันจนว่าสิลุบลงเลยพี่น้องเอ้ย ตีนหลังก็ลุบลงเบิดเลยตีนหน้าทางฝั่งน่ะก็ลงเลย จนคุง มันบ่ขึ้นดอกค่ะวะ หากเพิ่นว่าเป็นขึ้นมันขึ้น
เอาไอ้กระบาดนึงด้วย
ลูกสาวอันเจ้าของที่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไหว
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
อ๋อ
อุ้ย
มันบ่ไปจักตี้เลย
มันเฮาบ่ตี
บ่ตีจักตี้เลยหรอกนะ โอ้ย
โอเคพี่น้อง ก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ เพิ่นก็สิได้เมือนำเฮาหั้นแหละเนาะ แล้วก็ให้เขาเอารถมาดึงของเขาเองบาดนี้ ติดรถเมือกับเฮาหั้นแหละ เพราะว่าเฮาก็ทางผ่านในบ้านเขาเจ้า ตัวจังใดมันก็บ่ขึ้นอยู่แล้วแหละ มีแต่รถฟอร์ดอย่างเดียวบาดนี้จังสิขึ้น เพราะว่ารถไถก็มาดึงแล้ว มันก็บ่ติงเลย ขอบคุณ ขอบคุณกับผู้ชมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ค่ำมืดเลย